THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ IG แนววันเกิดนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบแบ็คพิงนิดนึงนะคะ ชมพูเนาะชมพูดำขาวอะไรโทนแบบนี้นะคะ โทนหวานๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแบบละเอียดกันเลยนะคะ ทุกคนก็ไปที่ตัว A ตัวนี้เลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า เอ้ย ทุกคนต้องเลือกฟอนต์นี้ก่อนนะ นี่นะคะ แล้วก็ H เอาตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็กดเสร็จเลยนะคะทุกคน ก็ขยายให้ตัวมันใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า birthday เนาะ B I R T H D A แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โอ้ย ลืมเปลี่ยนฟอนต์นะ เอ้ย สีฟอนต์นะคะ เป็นสีดำ อันนี้เราจะมาตรีมแบ็คพิงนะคะทุกคน เราจะปรับให้มันเล็กๆนิดนึงนะคะทุกคน อย่างนี้แบบนี้ เราก็จะมาพิมพ์คำว่า Y กันนะคะ ชึบ ซึ่งตัว Y เนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องเชื่อมต่อระหว่าง2ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาพิมพ์ที่ตัว A เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็จะมาขีดลบตัวนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะมาขยายนะคะ ขนาดนี้เลย แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะนี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกรอบยาวๆกันค่ะ ช่วงนี้ลิซ่าออกเพลงนะคะ ก็จะเอาเป็นธีมแบ็คพิงนิดนึงเนาะ กดจุดนะคะ แล้วก็มาที่ตัว A ตัวนี้ นี่นะคะ ก็จะได้กรอบสีขาว ก็จะได้กรอบสีขาวนะคะ แล้วก็ ก็จะยาวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะปรับเป็นแนวนี้ ได้แล้วนะคะทุกคนก็ กดบันทึกก่อนเลยมานะคะ เราก็จะมาใส่เดือนกันนะคะทุกคน ก็กดที่ตัว A เลยนะคะ ก็ไปใส่เดือนเลยเนาะ ซึ่งอุ้มก็ไปแอบทำมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวจัดองค์ประกอบแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาแบบมาปรับดูองค์ประกอบนะคะ ว่าแบบวรรคโอเคไหมอะไรไหมนะคะ ก็กะระยะเอาเนาะ มันจะเสียเวลาตรงทำเดือนนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องใจเย็นๆเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากทำเดือนทุกคนก็ไปแคป ปฏิทินมาได้เลยนะคะ แล้ว ก็มากดวางเนาะ ก็จะง่ายนะคะ แล้วแต่ทุกคนสะดวก ว่า สะดวกทางไหนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาปรับตัวอักษรเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะย่อให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาขีดเส้นกันค่ะ ซึ่งเราต้องใช้ตัวนี้นะคะในการขีดเนาะ นี่เลยก็จะได้แล้ว ซึ่งเราก็จะคัดลอกมาอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็กด วาง หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ให้เราใส่เดือนกันยายนภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าภาษาไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเนาะ ซึ่งอุ้มจะใส่เป็น ภาษาไทยนั่นเองนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้ทุกคนก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเนาะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเพิ่มรูปกันเลยนะคะทุกคน เจ้าเก่าเจ้าเดิมเรานะคะ นี่คนเดิม นี่ก็จะมาแล้วนะคะทุกคน หรือว่าใครจะแบบใช้รูปเดียวกัน2รูปก็ได้นะคะ แต่อุ้มอยากเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มาจุดๆๆๆๆกันนะคะ เพิ่มลูกเล่นนิดนึงนะคะ ก็คัดลอกเหมือนเดิม กดตัว A เหมือนเดิม นี่นะคะ เราก็จะมาวงกลมกันนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นเค้กก็ได้นะคะ หรือว่าใส่อีโมจิตัวไหนก็ได้ ซึ่งอุ้มเอาอันนี้เนาะ วงกลม วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน วันที่ 12 นะคะ ก็จะวงไปเลย แค่นี้นะคะทุกคน แล้วก็แท็กเขาก็ไปลองทำดูนะคะ หรือว่าใครจะแบบทักมาขอแม่แบบอันนี้ก็ได้นะคะ อุ้มก็มีเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งให้ดูว่าแม่แบบอันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนแต่งสตอรี่ IG โทนหวานๆนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าอยากได้ให้ทำแบบแนวแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะคะ ทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ